ปวดคอ ปวดหลัง ปวดเข่า อาการชาที่แขนขาที่เกิดจากโรคข้ออักเสบ และโรคข้อเสื่อมที่ส่งผลต่อชีวิตคุณ คุณได้ใช้เวลามานาน ค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากในการใช้ยาบรรเทาปวดและการผ่าตัดแต่ก็ไม่ได้ผลมากนัก คุณกำลังมีอาการปวดและวิตกกังวล และยังไม่พบวิธีรักษาโรคข้อเสื่อมให้หายขาด ใช่หรือไม่ ไม่ต้องกังวล Boca จะช่วยคุณรักษาให้หายจากโรคข้อเสื่อม
ข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม เป็นครั้งแรกที่นักวิทยาศาสตร์เยอรมนีประสบความสำเร็จในการใช้ฮาปาโกไซด์สารออกฤทธิ์ที่พบในต้นกรงเล็บปีศาจเพื่อบรรเทาอาการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังใช้เพียง ห้าถึงเจ็ด วัน ป้องกันการเสื่อมสภาพและช่วยให้กระดูกแข็งแรง เม็ดฟู่ Boca ถูกนำไปใช้กับเทคโนโลยีเอนไซม์พิเศษเฉพาะจากประเทศเยอรมนี ที่ผลิตในรูปแบบของเม็ดฟู่ เพื่อช่วยให้สารอาหารแทรกซึมลึกเข้าไปในกระดูกได้อย่างง่ายดาย มีประสิทธิภาพการรักษาถึง แปดสิบเก้า เท่า เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆ
ปัจจุบันเนี้ยผมทานยาตัวเนี้ยมาได้ประมาณสามเดือนแล้ว ชีวิตของผมเหมือนคนปกติมาก เหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่เคยเป็นโรคไขข้อเลยเวลาไปทำงานนั่งนานๆเมื่อยผมก็บิดตัวไปมาได้โดยที่ไม่เจ็บปวดแผ่นหลังอีกแล้ว ขึ้นลงบันไดก็ไม่ได้เจ็บขาเจ็บเข่าอีกต่อไป คือผม ผมใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ ผมก็ลืมไปแล้วว่าผมมีการไขข้อ ต้องขอบคุณ Boca มากครับที่ทำให้ผมและครอบครัวได้กลับมามีความสุขต้องขอบคุณ Boca จริงๆขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ทานเม็ดฟู่ได้สิบกว่าวันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะ เข่าทั้งสองข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายๆ ไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะ ขึ้นยืนนั่งลงอย่างเงี้ยได้อย่างรวดเร็วเลย เหมือนกับว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ Boca มากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆเลยอะค่ะ ทำให้อาการข้อต่อตรงเนี้ยหายไปนะคะ และให้รู้สึกแบบเออดีขึ้นไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ยาเม็ดฟูโบกาเนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม้ว่าผลิตภัณฑ์จะใหม่และปรากฏในประเทศไทยไม่นานนัก แต่ก็มีการตอบรับในทางที่ดีมากจากผู้ใช้จริง แสดงให้เห็นว่า Boca ได้รับความไว้วางใจ และมีผลตอบรับที่ดีมากมายจากผู้ใช้จำนวนมากทั่วประเทศ เม็ดฟู่ Boca ได้รับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ว่าเป็นยาเม็ดฟู่รักษาอาการปวดกระดูกและข้อเสื่อมชั้นนำของประเทศไทย และให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็ว ยาวนาน และไม่กลับมาเป็นซ้ำ